ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผม โอเคนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงคลิปใน TikTok ยังไงให้มีคนดูนะผมก็อันดับแรกนะผมให้เราไปที่ TikTok ของเราได้นะผม จากนั้นก็ผมให้เราไปที่เนี่ยผม ให้เราไปเปลี่ยนการตั้งค่าการโพสอะไรต่างๆ ให้เป็นสาธารณะหมดนะผม แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย ที่ไหนนะ <laughs> คือให้เราตั้งค่าเป็นบัญชีโปรก่อนอะพี่น้อง จัดการบัญชีหน่อยดิ เนี่ยสลับบัญชีไปยามไอ้ต่างๆพวกเนี้ยแต่ของผมคือผมได้ตั้งค่าในจุดนี้ไปหมดแล้วนะ อันดับแรกเนี่ยผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี้ผมคลิปนี้อย่างเช่นนี่ผม17 นาทีแบบนี้ผม 17 นาทีก็มา 400 กว่าวิวเนาะ ให้เราไปกดที่บวกครับผมกดบวกตรงนี้นะ จากนั้นครับผมให้เราไปที่คำว่าไลน์ครับผม เราจะเห็นรูปภาพของเราเนาะให้เราไปที่คำว่าไลน์ครับผม แล้วตรงนี้ครับผมจะมีคำว่าผู้ติดตามของผมอะ กำลังใช้งานอยู่ 1,900 คนนะผมให้เราลงคลิปตอนที่คิดว่ามีคนใช้งาน TikTok เยอะๆนะผมก็ วันที่นิยมลงคลิปก็ประมาณ ทุกวันเลยก็ได้นะผมแต่เป็น4โมง5โมง6โมงเราต้องวิเคราะห์ด้วยนะผมว่าใครมาติดตามเราบ้านแบบนี้ เป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่อะไรต่างๆ แบบนี้ผมอย่างเช่นแบบเนี้ย ของผมนี่คือจะเน้นลงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้ผมคือโอ้ขายดีมากเลยนะผมยอดวิวนี่เนี่ยผม <laughs> ถ้าคลิปไหนที่ผมแบบว่าโชว์หน้านี่จะไม่ขายดีนะ แต่คลิปไหนที่ผมทดลองต่างๆเนี่ยแบบนี้คือไปนะผม แบบเนี้ย สองสามหมื่น40,000เป็นแสนก็มีนะผมนี่ผม อย่างเงี้ย ก็ให้เราทำคลิปแบบว่าให้ดึงดูดหน่อยครับผมไม่ใช่ว่าแต่ก็แล้วแต่ตัวเองนะผมให้เราทำในสไตล์ของตัวเองนะผมเพื่อที่จะได้หาตัวตนของตัวเองให้เจอนะผมโอเค ก็ง่ายๆประมาณนี้แหละผมให้เรากดไลค์ไอ้กดที่บวกแล้วก็กดดูคำว่าไลน์แล้วมีคนติดตามเราใช้งานอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้กำลังใช้งานกี่คนแบบเนี้ยให้เราลงตอนนี้ได้เลยนะผมอย่างเช่นคลิปเนี้ยผมเพิ่งลงไป 17 นาทีเนาะ20 นาที แล้วเนี่ยคลิปเนี้ยผมยังไม่โพสต์ผมจะไปโพสต์พรุ่งนี้นะผมแล้วก็เราก็บันทึกแบบร่างไว้เนาะยังไม่โพสต์นะผมโอเค ก็จะประมาณนี้ผมง่ายๆเลยนะผม หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ